วันนี้นะครับเราจะมารีวิวผลใหม่นะครับ อย่างเช่นผล smoke กับผลสายฟ้านะครับที่มาใหม่นะครับ โอ้ยจะทำอะไรมานี่ตายอีกแล้ว แต่เรามีผล smoke อยู่แล้ว ซึ่ง ว่าจะสุ่มได้นานมากเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามานะ skill น่าจะเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ skill แรกนะครับ การยิง smoke ออกไปนะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ ก็คล้ายๆเลยนะครับระเบิดนี้ครับ โอ้ย อีกแล้วโดนฆ่าอีกแล้ว โอ้ย ผมหันหัวไม่ได้นะ ตอนนี้ bug นะครับ skill สามนะครับ เป็น เออ มันคลื่นนะครับ อันใหญ่ๆนะครับ skill สุดท้ายเป็นการบินนะครับ ซึ่ง ลำบากเหลือเกิน เราเรามาสุ่มผล สายฟ้ากันเลยนะครับ มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ มาดูซิว่าจะได้ผลสายฟ้าหรือยัง ยังนะครับ มาสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่ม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 ไปสุ่มไปสุ่มไปเรื่อยๆสุ่ม การสุ่มผลแบบเร็ว อย่า จะไปรอ ได้ผลลัมเบอร์ยังนะ ช่างมันด้า เผาผ่านเงิน ผมขี้เกียจพิมพ์นะตอนนี้ โอ้ยไม่เจอเลย งั้นก็ซุ่ม ซุ่มไปเรื่อยๆ <coughs> ป่วยขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับได้สักทีได้สักทีโอ้พระเจ้าช่วย ก็จะได้มันมานะครับ มาเริ่มที่โอ้ปกสวยใช้ได้นะครับ เริ่มที่ skill แรกนะครับ เป็นสายฟ้ามั้งครับคนนี้ นี่ครับเป็นสายฟ้าพุ่งลงมาอย่างนี้นะครับ skill นี้ก็เป็นสายฟ้าพุ่งลงมาครับ แต่เป็นสายฟ้าที่ใหญ่กว่า ถ้า คนโดนลงแท่งสายฟ้านะครับจะตายเลยนะครับ ส่วน skill นี้นะครับ เป็น skill ระเบิดนะครับ แล้วขยายให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นระเบิดอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์สวยมากเลยนะครับ และนี้ก็เป็นระเบิดลงมานะครับ ตูม skill ใหญ่มากเลยนะครับ เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ